นิทานเรื่องเต่ากับเป็ดป่า กาลครั้งหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่งเกิดความคิดขึ้นมาว่า หากมันสามารถเหาะขึ้นไปบนฟ้าได้ มันก็จะได้เห็นวิวสวยๆข้างล่าง และยังเป็นที่ยกย่องชื่นชมของสัตว์ตัวอื่นๆอีกด้วย มันจึงไปผูกมิตรกับเป็ดป่าสองตัว จนทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งเจ้าเต่าก็บอกความปรารถนาของมันให้เพื่อนรักทั้งสองฟัง แล้วขอให้เป็ดทั้งสองคาบกิ่งไม้ตัวละด้าน โดยให้มันคาบตรงกลางของกิ่งไม้ เพื่อที่มันจะได้เหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าได้สมใจ เมื่อเป็ดป่าทั้งสองคาบกิ่งไม้บินขึ้นสู่ท้องฟ้า เต่าก็ถูกพาขึ้นไปด้วย อุ๊ย ดูนั่นสิ เต่าเหาะได้ ต้องเป็นเต่าวิเศษแน่ๆเลย สัตว์ตัวหนึ่งพูดขึ้น พลางร้องเรียกให้สัตว์ตัวอื่นๆมาดูด้วยความตื่นเต้น เต่าเห็นดังนั้นก็ภาคภูมิใจ จึงเผลอตัวอ้าปากออก หวังจะพูดอวดสัตว์ตัวอื่นๆ สุดท้ายร่างของมันก็ร่วงตกลงมา กระแทกกับพื้น และแหลกเหลวอยู่ด้านล่างนั้นนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนมี <laughs>